Playmaker วันนี้ขอเสนอ ย้อนรอยนักเตะเชลซี ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ถือเป็นการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นทางเชลซีที่เฉือนชนะไปแค่หนึ่งคะแนน เป็นฝ่ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยการเก็บไป แปดสิบหก คะแนน จากสถิติชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ ห้า และแพ้ หก ซึ่งนอกจากนี้ยังยิงประตูคู่แข่งทะลุ หนึ่งร้อยสาม ลูก และเสียไป สามสิบสอง ลูก นั่นทำให้ในคลิปนี้ เราจะพาไปย้อนชมขุนพลนักเตะเชลซี ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ก็คือปีเตอร์เช็ค ผู้รักษาประตูชาวเช็ก ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี เพิ่งประกาศแยกทางกับสโมสรเชลซี เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังเคยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคและประสิทธิภาพให้กับสโมสร ลอสเทิร์นบู นายด่านชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นแมวมองให้กับเชลซี เอลิเก้ ฮิลาริโอ นายประตูชาวโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้กับเชลซี มาที่แผงกองหลังของทัพสิงห์บู บานิสลาฟ อิวานโนวิช กองหลังชาวเซอร์เบีย ปัจจุบันในวัย สามสิบแปด ปี เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แอชลีย์ โค อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ทำหน้าที่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของทีมเอเวอร์ตัน และผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ริคาโด คาวาโย ปากกาหลังชาวโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบสี่ ปี เคยทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของสโมสรมาร์เซย์โชเซ่โบซิงวา ฟูลแบ็กชาวโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี ไม่ได้ผ่านตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชฟุตบอล เปาโลไฟเรล่า อดีตแบ็กขวาชาวโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบสาม ปี เคยทำงานเป็นโค้ชฝ่ายเทคนิคของผู้เล่นยืมตัว ให้กับสโมสรเชลซี จอห์นเทอร์รี่ ปากกาหลังชาวอังกฤษ และกัปตันทีมเชลซี ปัจจุบันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาโค้ชทีมเยาวชน ให้กับสโมสรเชลซี อเล็กซ์ กองหลังชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี ไม่ได้ทำงานด้านโค้ชฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ชูเลโน เบลเลตติ ฟูลแบ็กชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย สี่สิบหก ปี เปิดโรงเรียนสอนฟุตบอล ในชื่อเบลเลตติซ็อกเกอร์อะคาเดมี่ ยูริเซอร์คอฟ แบ็กซ้ายชาวรัสเซีย ปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ปี เป็นนักเตะฟรีเอเย่นขยับมาที่ตำแหน่งกองกลาง ไมเคิลเอสเซียง มิดฟิลด์ตัวรับชาวกานา ปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ปี เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของสโมสรนอร์ทเยลลัน ทีมฟุตบอลในเดนมาร์ก แฟรงค์แลมพาร์ด อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สี่สิบสี่ ปี เป็นผู้จัดการทีมเอเวอร์ตัน โจโค แนวรุกชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปี เป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลให้กับช่อง บี ที Sport จอห์นโอบีมิเกล อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไนจีเรีย ปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี เป็นนักเตะฟรีเอเย่น มิชาเอล บัลลัก อดีตกองกลางทีมชาติเยอรมัน ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี ไม่ได้ผ่านตัวเองมาทำงานด้านโค้ชฟุตบอล ฟอลองมาลูดา ปีกชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย สี่สิบสอง ปี เคยทำงานเป็นโค้ชให้กับสโมสรซูริก ทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์ เดโก อดีตกองกลางตัวรุกทีมชาติโปรตุเกส ปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี ทำหน้าที่เป็นแมวมองให้กับบาร์เซโลนา มาที่ในตำแหน่งกองหน้า เริ่มต้นด้วยนิโคล่า อเนลกา กองหน้าชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย สี่สิบสาม ปี เคยทำงานเป็นสตาฟโค้ชให้กับสโมสรลิวชุดเยาวชน ดิดิเย่ ด็อกบา อดีตกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ปัจจุบันในวัย สี่สิบสี่ ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชฟุตบอล หลังประกาศ retire ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นทูตด้านกีฬาและสุขภาพให้กับองค์การอนามัยโลกซาโลมงกาลู แนวรุกชาวไอวอรี่โคสต์ปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี ค้าแข้งอยู่ในลีกจิบูตี แดเนียล สเตอร์ริดจ์ กองหน้าชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบสาม ปี เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ส่วนผู้จัดการทีมเชลซี ก็คือคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย หกสิบสาม ปี เป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริด ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook Playmaker และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง Playmaker นะครับ